สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุภุชนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีอยู่ที่โกรังบนสายซาว1997ครับผม ตอนนี้ทีมงานเฮากำลัง นะครับถอดตู้ลำโพง นะครับ รถ12ล้อระบบ ติดเครื่องเสียงระบบไฮดรอลิกครับผม เพื่อเปลี่ยน ตู้ใหม่นะครับ เปลี่ยนตู้ใหม่เลยครับสำหรับ หน่วยประจำวงเสียงอีสานของเรา <coughs> นี่ครับ
ก็ตัวนี้ซ้อนให้น่ะ
นะครับตอนนี้ก็ต้องง่ายลื้อออกแล้วนี่ครับ
สบาย
มั่งตู้เก่าออกนี่ เอาตู้เก่าออกแล้วครับนี่แกะออกเลย
บ้างนี่
แกะออกเลยครับ จากแถวละ3 4แล้ว 4แถว3ตันอ่ะ เอาตู้ใหม่ขึ้นครับเนี่ยของแท้นี่ของเก่า แดกมาตั้งนี่แล้ว ตู้เก่า นี่แกะออกแล้วนะครับเนี่ย นี่ ชัดเจนแน่นอนเปลี่ยนของใหม่ ตู้ แอมกับใหม่โอ้ตู้เบสกับใหม่อีก ครับ เฮ็ดแบบดีครับเพราะว่า นี่ครับเจียออกแล้วก็ใส่รถยกออกสบายเลยเห็นบ่มีรถยกสบาย
แม่นครับ แม่นรถโฟล์คลิฟต์เลย
รถยังล่ะ
รถดี
นี่เนี่ยโอ้ นี่ครับรถยกครับเป็นรถดีครับรถดียกออกครับนี่ครับคนนี่นะครับยกออกมาตั้งไว้นี่ มาได้ย่ำ มันก็สิ ยกขึ้นมาใส่นี่ครับแล้วก็เชื่อม ต่อกัน คุณโอ้ฝนสิบ่ตกบ่วันนี้โซเฟอร์เพิ่นมาเฮ็ดซอย
ง่วง ตัวจะไหนมันตัวเต็มขึ้นเลย
บ่ก็ว่าอยู่ โซเฟอร์มาทาสีอยู่ ทาสีโค้งเล็กครับ นี่ล่ะตำรวจช่วยกันเนาะทำกัน ช่วยกันตัวนั่นแหละ
มันตกอยู่ตกอยู่ไหนเขาก็ต้องเห็นงานอยู่มันจักความอยู่ จักตัวเขานอนแล้ว
เห็นบ่ ดีโอ้เป็นโซเฟอร์กันช่วยกันตัวเนาะไปทำกันเนาะ ตู้ใหม่ กำลังเจาะ เอาสายออกมาเด้บ่ได้ใส่แจ็คเลยครับ เอาสายผูกมามันจังบ่หลุดเนาะ คันแจ็คใส่มันสิรวมเด้ เอาต่อตรงเลยนะครับโดย จากข้างนอกเราออกสูตรต่อตรงเลยวัน
ปักกันเดียว
ต่อสายออกมาเลย มันเห็นแล้วขั้นยัง แล้วท่าน งานมันที่5 ที่ 6 ตุลาแน่นอนครับ เมื่อวานก็เอาไปออกงานครับผม ตรวจสอบแบบใหม่สุดยอดดีๆครับเสียง ว่าเทคนะครับ power ที่วัดสูง
ต้นผักโอ้ยผัก
คนเมื่อคืนนี่เบิ่งเป็นหมื่นหมดแล้วครับเมื่อคืนนี่ มาเบิ่ง
ฝนตกยังบ่นี้
ฝนตกวันนี้ครับ
น็อตเบอร์17เขามีอยู่เลยเนาะ
<coughs> แม่งคือวันนี้พอช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานเนาะครับเนาะโอ้เดี๋ยวมีงานเถอะ
ใส่น็อตใหม่โอ้
มนแก่นแก่นคูนพุ่นนะ
นี่ครับน็อตงอเลยครับเอาน็อตออก
ขึ้นเนี่ย นะครับเป็นว่าชัดเจนเราต้องเปลี่ยนตู้ใหม่เข้าครับเอาตู้เก่าออกมา
งอทำนี่
เพื่อให้อีกหน่วยหนึ่งเอาไปเฮ็ดหมอลำมูไปกับหมอลำมูนะครับ
สมแมงบ้านบ่
ไปประจำวง
อุ้ยขาดเลยครับน็อตดี
ทั่วไปนะครับวงไหนก็ วัฏจักรมาไปเบิร์ดครับนะครับเป็นตู้ข้างละ24ใบมันคือกันนะครับตัวเสียงกลางจะเป็นว่าเทคนะครับเด้อ
ปกติ
ส่วน ของวงเสียงอีสานเนี่ยเพิ่นเอาเพิ่นไม่เจอครับ นะครับ
พี่ใช้ครับต่างอีก
ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำอีกเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ